ซินเจียยู่อี่ครับอ๋อไม่ใช่ครับอวยพรวันเกิดนะครับ อยากจะให้ท็อปมีสุขภาพแข็งแรงครับ ก็เห็นเหน็ดเหนื่อยเป็นตัวแทนของบริษัทออกไปหน้าบ้านมาโดยตลอดนะครับ ตั้งใจทำงานเพื่อพวกเราทุกๆคนนะครับ ก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพเป็นสำคัญ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ ก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เนาะเราทำเราผ่านอุปสรรคมาด้วยกันโดยตลอดครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับกับวันเกิดปีนี้ครับ
สวัสดีครับคุณท็อปก็ทำงานกับคุณท็อปมา หก ปีกว่าแล้วนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ แล้วก็ขอให้คุณท็อปมีความสุขมากๆนะครับ ก็สุขภาพก็ขอให้ดีวันดีคืน ก็เข้าใจว่าปีนี้เราเดิมพันกันไว้ใช่ไหมครับ fat ต้องลด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะมาวัดกันสิ้นปีนะครับ ว่าใครจะสุขภาพแข็งแรงกว่ากัน ตั้งเป้าอะไรไว้ในชีวิตก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานก็มาบอกผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ช่วยให้มันถึงเป้าหมายไปด้วยกัน
สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณท็อป ปีนี้ก็เป็นปีที่ หก แล้วที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณท็อปเนี่ยสุขภาพแข็งแรง เรามี target ที่ตั้งเอาไว้ด้วยกันทั้งกลุ่มอยู่ แล้วก็ขอให้ปรารถนาสิ่งใด แล้วก็สมหวังกับสิ่งนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าทั้ง co-founder แล้วก็คุณท็อปเองเนี่ยก็มีสิ่งที่ปรารถนาร่วมกัน แล้วก็อยากให้มันสำเร็จไปด้วยกัน
สุขสันต์วันเกิดนะครับท็อปก็ปีนี้ก็อายุเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วแต่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่คิดแล้วก็วางแผนไว้นะครับแล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพให้มากๆนะครับพักผ่อนให้เยอะครับสุขสันต์วันเกิดครับ
Happy Birthday คุณท็อปนะครับ เราก็ร่วมงานกันมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย บุกเบิกเจอปัญหาอะไรต่างๆ นานากันมามากมายวันเกิดก็ขอให้คุณท็อปรักษาสุขภาพ ใครคิดไม่ดีคิดร้ายก็ขอให้แพ้ภัยตัวเองกลับไปให้หมด Happy Birthday นะครับคุณท็อป
สวัสดีวันเกิดนะครับคุณท็อป เราร่วมงานกันมาหลายปีแล้ว ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณท็อปจะนำพา Bitkub Group ของเราให้ประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออวยพรด้านอื่นแล้วกัน ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ทั้งส่วนตัวทั้งครอบครัวทุกคนเลยนะครับ ขอให้ไร้โรคภัยไข้เจ็บไร้กังวลปราศจากความเครียดทั้งปวงครับ ขอบคุณมากครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณท็อป ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับคุณท็อปเลย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง สิ่งที่ยังไม่สมหวังในอดีตเนี่ยก็ขอให้เป็นปีนี้เป็นปีที่รวบยอดไปเลย สมหวังทั้งปี มีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรง เป็นปีที่ดีสำหรับคุณท็อป
สุขสันต์วันเกิดค่ะท็อปก็ขอให้ปีนี้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดหวังตรงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ แล้วมีความสุขมากๆค่ะ
Happy Birthday นะคะพี่ท็อป
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่ท็อปปีนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีกำลังทั้งทางกายแล้วก็ทางใจในการนำพา Bitkub Group ของเราไปสู่เป้าหมายในอนาคตทั้งปีนี้และปีต่อๆไปได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุดนะครับ
Happy Birthday ค่ะคุณท็อปวันเกิดปีนี้ขอให้คุณท็อปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเฮงๆค่ะ
ก็ขอให้ปีนี้และปีต่อๆไปเป็นปีที่ดีของคุณท็อปนะครับ
Happy Birthday นะครับคุณท็อปขอให้คุณท็อปร่างกายแข็งแรงนะครับพร้อมที่จะรับมือกับ bull run ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็นำพาบริษัท Bitkub ของเราขึ้นไปสู่จุดสูงสุดที่วางไว้นะครับ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณท็อปแอมกับน้องไม้นะคะ ก็เป็นตัวแทนของ พี อาร์ แล้วก็ทีม Community ของ Bitkub Group ของเรานะคะ ก็ในวันเกิดปีนี้ขอให้คุณท็อปมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพดีๆ นอนพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ในปีนี้นะคะ ขอให้คุณท็อปนำทัพ Bitkub นะคะ สู้ในศึก bull run ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ
ค่ะก็ Happy Birthday คุณท็อปนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ happy มากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำให้พวกเราพนักงานทุกคน happy happy ขึ้นไปเหมือนกันนะคะ
Happy Happy Birthday
Happy Happy Birthday Happy Birthday to you to you
Happy Birthday นะคะคุณท็อป ปีนี้ก็ขอให้คุณท็อปสุขภาพแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะสู้ไปกับ Big Boss ไปด้วยกันค่ะ
Happy Birthday นะคะพี่ท็อป วันเกิดปีนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ท็อปมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณท็อป
ก็ขอให้คุณท็อปสุขภาพแข็งแรง พักผ่อนได้เพียงพอ แล้วก็อยู่กับชาว Bitkubber ไปนานๆ มีสุขภาพดีด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณท็อปครับ พวกเราทุกคนครับ อยากจะสุขสันต์วันเกิดคุณท็อป แล้วก็ขอให้คุณท็อปเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง มีคอมพิวเตอร์ที่มีความมั่นคงปลอดภัย แล้วก็พา Bitkub ของเรานะครับ รุ่งเรืองต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ